3 เครื่องมือผลิตรายได้ออนไลน์หลักล้านมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ เครื่องมือที่1นะคะก็คือการขายของออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada แบบนี้เป็นต้นค่ะก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะสามารถขายสินค้าออนไลน์ของเพื่อนๆนะคะได้อย่างง่ายดายค่ะเครื่องมือที่2นะคะก็คือการขายสินค้าของเพื่อนๆนะคะผ่าน Facebook Group ค่ะเพื่อนๆอาจจะตั้งกลุ่มของเพื่อนๆขึ้นมาก็ได้นะคะหรือว่าจะไปสมัครกลุ่มต่างๆนะคะที่สอดคล้องกับสินค้าของเพื่อนๆค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเครื่องสำอางกลุ่มต้นไม้หรือว่าจะเป็นกลุ่มขายของ IT ต่างๆนะคะดังนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะหารายได้เพิ่มจากการขายออนไลน์นะคะเพื่อนๆก็จะต้องสมัคร Facebook Group ค่ะเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆเพิ่มเติมค่ะเครื่องมือที่3นะคะก็คือการขายของผ่าน Instagram ค่ะ Instagram นะคะเป็นแพลตฟอร์มอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่น่าสนใจและก็สามารถนะคะให้เพื่อนๆปิดยอดขายนะคะการขายออนไลน์จากแพลตฟอร์มของ Instagram ได้เลยค่ะดังนั้นนะคะวิธีดีๆที่ครูดร.พรีมนะคะนำมาเสนอเพื่อนๆเพื่อที่จะนำไป ปิดยอดขายออนไลน์นะคะให้ได้เงินล้านนะคะก็หวังว่านะคะเพื่อนๆจะสามารถนำไปต่อยอดธุรกิจของเพื่อนๆได้อย่างง่ายดายค่ะ